เอา
เนี่ย
ผู้ผู้ใดมาหามื้อนี่
อ้าว พี่น้องลูก
ลูกหลานทางร้อยเอ็ดทางร้อยเอ็ดขอนแก่น
ทั้งสารร้อยเอ็ดสารคาม มาแต่ทั้ง ให้แม่เว้าเรื่องฮอดซ่านเราอยู่บ่เบีย
อัน
เว้า
เล่า
ลง
โลดล่ะ
เล่าโลดเลยโอ้โอ้ครับ
ลงจากซ่านเราแล้วเขาสิมาเถิมม่องบัด เขาสิมาอยู่เฮือนนำพ่อตู่นี่ล่ะสิมาเรียนอยู่นี่
โอ้มาเรียนมันซุมาเรียนลำก่อนเพิ่มป่ะ
ไว้บ่เพิ่มแล้วเขาก็เอาไปแต่ใดเป็นปีสองปีแล้วล่ะแต่ว่ามันเอาปีละครึ่งก่อน
แม่นบ่
เห็น
เลยบ่ได้ฮอดบ่จ้ะ
เห็นแม่ไปเลยเอ็ดกับ ลัดทงลัดทามาว่ามันมาแนวอื่นมาหาแม่แล้วเขียวขึ้นเมื่อขอมีแต่งาน ใส่หมอหนึ่งคือบ่เห็นมากคือหมอ
หมอแม็กนำหมอแค้นเลยบ่ได้มาแม่นของเพิ่นเสียเพิ่นเลยไปแจ้งตำรวจอยู่เด้อกระเป๋าเพิ่
อืมบักแนะนำ
กระเป๋า
น
จักว่าทองคำจักว่าเงินอยู่ในหันนะแม่
อ่า เงินบัดที่นี่ก็เลยอั่น
เอามันเอาไว้จังไหน
ใครตัวเอาคาตัวใส่ถุงไว้อยู่ไปล่ำมื้อนั้น
เอาขึ้นรถ ผู้อันก็เลยว่าเจ้าจะแม่นป่วงเนาะเอาใส่รถอัน
เอาพี่ปุ้ยสวัสดีค่ะ
เอามาเบิ่งซ่านเรา
ดีครับ เอาใส่รถกระบะบัดที่นี่มันเหี่ยลงจังได๋บุ
ฮะ ไอ้นั่นนั่นเอาท่ามันอันนั้น
โอ้มันเข้าได้แม่นบ่ บ่ได้
เอาเขาได้แล้วเนาะมันแห้งแล้วมันเป็นแควดำแม่ก็เลยให้เขานั่น
พาลูกเว้าเด้อบัดนี้
เมื่อเบ้าอันบานเดียวเดียวแม่ที่พาคารวะอันให้ลูกไปไปอันนั้นไปขอพรจากขอเฮาปูเฮาตะปัน อ่าถ้าอยากได้อันไหนอยากได้ใหญ่อยากได้น้อยอยากได้หลายอยากได้น้อย
ได้หมดซุแนวเลยแม่ ไปนำก็ให้มี
เอาบาดบานย่างบาดกินยอดบ่
ดึงดูดคนเออเออแม่นเอาหมด
เอาเบิดทุแนว
เห็นไปไป
ซุแนวให้
เอาเบิดทุแนวโลด
ลูก
โอ้ยมาไอแต่นอนถูก
ลูกนี่ล่ะได้ไฟมาเป็นสืบทอดเทศ
เอา
แท่นคน
รับเอาลูกเอาเต้าเด้อพอเอ้ยพอเดินปู
ว่า ลูกหลาน
ปูเคนยาเพ่งยาคำพา
ฤดูกาลสงกรานต์มาหมดมาไหว
ลูกเขามาในฤดูกาลมากลับมาบ่ายแล้วสงกรานต์
ก่อน
ลูกเขาเขาก็เรียนจบเบิดทุกคนละละแต่ว่าเขาก็เป็นหมอลำบัด
ก่อน ก่อนรับหาเทียกันลักเอาอยู่
อืมแบบมัน นี้บ่มงกุมบ่วิเขาเขาไปใช้เขาก็บ่ไปเขาเป็นหมอลำ แฮงดีแล้วแม่แฮงมัก นั่นเทื่อ
มันปักถูกไปใส่ละ
มีงาน แม่สิได้รับงานที่ได้สบายใจที่บ่ได้ว่ากุมวงลงวงเนี่ย
ปักถูกไปใส่ละ
ก่อนลำก่อนใดลูก
แมน
อันมักลูกเอาไปว่าก็
เอาเลย
อัน
ตะกี้บ่ทันได้ ปู่ย่าบ่ทันได้รู้จักก็
บ่บ่บ่ท่าน
ขอ
ลูกขอ
ได้
ขอขมาเด
ขมา
ขอขมา
้อ
เออ
ล่วง
ขอ
เป็น
หน้าไว้
ขมา
บาปเป็น
สักวัน
ล่วงหน้า
กรรมขออนุญาตบาปกรรม
แล้วจังค่อยสิได้มา อโหสิกรรมให้ลูกอย่าให้ข้างให้ค่าให้มันลูกมันเรียน
อัน ทั้งเทียกับว่าดูที่นี่แทงสังหารสัตว์ก็ได้
มันเป็นอ อมตะ เพิ่นขอมาเราก็อยากว่าให้ครับ
แม่น
อืม
เอาเอารับไป อ๋อ
เอามานั่งเรียนกันเดี๋ยวพ่อไทยให้
บ่เป็นสลามาไอเถอะเนาะบัดมาสิมาเฮียน
หนูไอ
ลืม
ลำ
ไออันนี้ไหมหนูไอ
กินข้าว
หลังนั่งเรียนกันเดี๋ยวพ่อไทยให้
ถูกแค่ไหนเนาะ
อืม
ฝากว่าสนะครับ
เออเดี๋ยวยิ่งไล่กันไทยเดี๋ยวพ่อ
โอเคครับโอเค
เอาเงินไปใส่ขันเลย
เออคือสู้นั่งแต่
มานั่งนั่งนั่งตรง
อีพอที่สู้ผมได้หมด
ครับ
อีพอต้องจะเริ่มว่าสู้
ตรงตรงก่อน
ๆแม่บอกมานั่งน้ำลูกว่ะ
เอามานั่งแล้วบัดสิพาคารวะ
เอาตัวเดียวกันนะ
เอาขันน้ำมาเลยล่ะเอาขันน้ำมามา
พ่อครับ
อย่าออกเพื่อกันเด้อลูกเอาใส่เบิดสุคน
ครับครับครับ
ผู้ละเล็กละหน่อยก็สร้างขอให้จากจิตใจไปมันนะ อันนะโมตัสสะพร้อมกันแล้วก็ลูก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปะทัง
อัปปลาทัง
คามาตุโนพันติ
ขมัตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอัปปะทัง
สัพพังอปลาทัง
คามาตุโนพันติ
ขมัตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอัปปะทัง
สัพพังอปลาทัง
คามาตุโนพันติ
ขมัตุโนพันเต
สาธุเด้อปู่แล้วก็พอเฮาพอเลื่อนระยะเพ่ง ท่านมาตาปิตุเลนี่ก็คือในเพิ่นเป็นอาจารย์แล้วก็เลยได้กล่าวถึง อาจารย์เยตาธรรมดาว่าให้พระผู้เพิ่นทรงศีลคุณละนำขออโหสิกรรมแทนลูกแทนเต้าเด้อมา บ่ได้มาช้าดอกมาตามกาลเวลาอยู่ลูกก็มีงานมีการเขามีงาน ขอพร ศักดิ์สิทธิ์สิ่งใดที่กั้น ขวางกั้นศัตรูแล้วก็บ่ขวางกั้นทรัพย์สินชื่อเสียงขอให้ลูกให้เต้าได้ดังมักดังหมายเบิดทุกคนมีงานน้อยงานหลายเขาก็บ่ปฏิเสธแล้วก็มาลูกว่าบ่มาบ่ได้คืออยากมากะปู่กราบย่ากราบแม่ก็สาธุลา มาเว้าเอาลูกบัดนี้แม่พาเว้าแล้วลูกลูกเว้ากล่าวเอาขอน้ำขอเฮาขอพร ใส่นอกแม่เอาหยังมาลอง หมดหมดปูเฮาสักก่อนใส่เอาเอาขันหน่อยตะ ยาแล้วจะมามองมือแม่โอ้ย
โด่งดังไปลำตั้งใดก็คนนิยมสมพรคือ
แม่งโจกเขาดังกัน
ผู้คือยาเออให้เว้นว่าให้ความจำดีคือ
ขอนำ
คือเพิ่น
ขอแม่ผู้เพิ่นพาสร้างมาเถิด
พอได้รักษาสืบ ซอย
แม่ ซอยแม่ไว้
ครับ
เออสารสารต่อเกียรตินา ตรงนี้กลุ่มศิลปะศิลปินอยากให้เฮียให้ลนเด้อให้ ได้ ตั้งใจแล้วเขาตั้งใจแล้วปีนี้ ลงจากวงมาเป็นละ
เนี่ยข้างหลังมันเนี่ย
เอ่อ
อืมอืม
เราตั้งคือสิว่าลำ อืม
มามาหลับมามาปีบัด
เอาตั้งแต่ปูเมื่อกี้ปูสู้กับอะไรแต่เป็นหมอลำคือเพิ่นเลยเด้อ
เออ
ขอให้ดังคือปูนล่ะ
เป็นนี่ล่ะ สาธุสาธุ
มันก็หายากอยู่ละน้อยนมซุมสลาคือหมู่ตัวนี่สิตั้งใจเฮียน
คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์
แต่ละซ่าเนี่ยก็สร้างได้ปีละสองสามก่อนก็ดีคันยังลำใส่แค่ใดนั่นล่ะคือเฮา
เพิ่นให้ฮดปีก่อน
หดนี่ละหดอันลูกเมือง
โอ้
ตอนนี้ก็ดีเด้อ
มามาเพิ่นให้ฮดเหมือนก่อนมาพี่มาพี่
มา
ไปไป
คนลูกเหมือน
ได้ไหมล่ะหดคุณสักวัน
แล้วก็
เดี๋ยว
หดคอเฮาสักวันปูสักวัน
เดี๋ยวหาแนวมาตรงเนี่ย
เพิ่นเอาไปถ่ายให้
ไม่ถูก
เอาละ
อ่ะเด็ก
อืมค่อยถูเอาก็ได้ดอก มดที่ละหน่อยเอา
อะไร
มันตรงก็ได้ดอกแม่เพราะว่าเป็นลูก
เออเอาเดือดใส่มือพอ
เออพอเป็นพิธีแล้วค่อยมาเช็ดเอา
นั่นล่ะอันนี้อันนี้อันนี้เอาอันนี้เอาไปคล้องใส่ข้อปูเฮา อันนี้แม่จะเอาไปใส่หิ้งพระ
เอาบ่ทำนองกัน เนาะ
เอาเมละเอานี่ไปเป็นลูกไปนี่เอานี่ไปตั้ง
ดังเด้อมีคนนิยมสมพรเด้อปู
ยาเพ่งตัวกระลำได้เลยตัวจังละเป็น ได้น้ำแม่อำ แต่ว่าสิยาก บ่มีผู้เป่าแค้นตัวก็เป่าแค้นเฮ็ดคือจังไปนำบ่ตื่นบ่มีผู้ลำตัวก็ลำ
มามันจะน้อยลูกมาหมดอีพ่อใหญ่ลูก อยากให้ตรงนี้แม่
เอาหมอออกมาบัดนี้ลูกเอาหมอออกมา นะ
ไว้ไปทางของแน่
ครับ
เห็นหรือยังดอก
อันอยู่หลังรถบ่สวย
ให้ลูกคนนี้ได้
เห็นจะดอก
มือไทยลูกปลูก
ให้ลูก
เห็นเยอะเห็นเยอะเห็นเยอะพ่อเก็บไปเบิดแล้ว
ได้
เพื่อนเราก็สิส่งให้ครับ
อ่า เอานั่งดีๆ
โอ้ย
เอาแม่หันหน้ามา
หมด
เธอบอกกันเธอบอกกันเธอบอกกันมันหลุดเฟรม
อ้าวลูกเต่ามาสงน้ำเด้อจะฤดูกาลนี้ลูกมาสงน้ำขอให้ซุ่มให้เย็น
เธอบอกกันนี่แหละ
มาผิด
บอกให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงที่แม่เป็นกระดูกทับเส้นนั่นไปแม่หาย
แข็งแรงที่น้ำลูกน้ำ ลูกน้ำลูกที่สถาน แม่หาเจ็บโรคัได้ยืด
อืมคร บ สาธุ
ไปที่ลูกน้ำ
อากลมหัวมา
น้ำลูกที่
สั้นเหล่าสั้นคือ นะละ
ให้เพิ่นส่งเอาโส
อืม
อะตอมขายผ้าไหมก็มาเมื่อวาน
ขออนุญาตแม่เด้
ครับ
อ
ผู้พวกตัวน่ะรุ่นเดียวกัน
สิ่งใดบ่ดีบ่งามก็ขออโหสินำแม่ให้แม่สุขภาพแข็งแรง
บ่ยาก สาธ
อยุู่เป็นกำลังใจให้ลูกผู้สิสืบสานต่อ
ให้ลูกที่สุด
สาธุให้ลูกได้เป็นลูกอยากได้อันใดให้ลูกได้เป็น
ไปเด้อ
ให้ได้เป็นคือเพิ่นนะแม่
ได้เป็นปู่เฮากันชื่อเสียงโด่งดังให้ เอาแบบล็อกคนอยู่ได้เลยก่อนล่ำพอเฮากับปู่ เอา ผู้นี้เป็นเรื่องแค้นเป็นเรื่องล่ำจ้า
ให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มันเวียนมาหลายปีแล้ว
อยู่น้ำลูกน้ำเต้า
เจอมันมันก็เอากระเป๋าขึ้นเมื่อมันสิมาเลยไปจากหมู่บ้านนี่ เอาตั้งใจ
ไว้
อยู่น้ำพ่อสูงมันดีมากเลยก็มีอำกับแม่เนี่ยดีมากเลย
จ้ะอยู่น้ำพะไงนี่ล่ะ
มีงานแบบนี้มึงวันที่สิบเจ็ดเป็นเขามานอนที่พ่อสูง
น้องใจได้มีงาน
ถ้าลูกร่วมน้ำแม่อายุคนนี้
กัน
มีงานบอก
น้ำแม่ได้
จ้ะ
อืม
ไอ้ไอ้ลูกร่วมน้ำแม่
เอาจั่งใดเรา
เอาอาไทยเลย
เราไว้ออกมาพี้แหม
ไอ้ก็ออกไป
ต้องมานั่งพูด
คือแม่ครับ
นั่ง
ต้อง
ไปนั่งเลย
เออไปนั่งบนนั้นมา
มานั่งพูด หันหน้าทั้งที่
อืม
แม่ครับนั่ง
โอ้ยดีใจหลาย
อืม
ไปนั่งทั้งบน
อ้าวลูกไปมา
เดี๋ยวพอถ่ายเองเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยส่งไล่ให้ เอา ไปนั่งกันนั่งเฮียงเลย
ฝากนะครับเอากล่องนี้นำ
เธอบอกกันอีกมันสิรุดเฟื่อง แย่กันเนี่ย
มาเนี่ยมา
เออ เดี๋ยวเด้อเออนี่ได้ได้นี่ได้ อ่า หนึ่ง สองสาม อีกรูป ซูม ไปซูม เจ็ด
ไอเบียร์ได้ก่อนได้ที่ที่ล่ำเนี่ยแม่ฟังมีละเอียด
อัน ไอ้คู่เนี่ย
ในทุกวันว่าสนจักวัน เนี่ยคือก่อนคนสุดก่อน
ลูกอะ
คงกีฬาเราเราเอาไปโอ้โห
ได้ของแม่มาแค่เรือนล่ะครับ
เออ
บ่บ่ทันได้ออกไปไสไปอยู่ขอนแก่นก็
อืมอืม
เอาเสริมนำแม่กินก็เป็นทางทางฟ้อนทางหยังไปครับ
เอาโลดลูกบ่บ่มีผู้ใดสิอยากให้ลูกบ่ได้เบิด
เอา ละ
ผู้นั้นก็ได้ผู้นี้ก็ได้
เอาตัวแทนบอกเนี่ย
ก็เทิงเทิงเทิงก่อนพ่อเทิงก่อนแม่ล่ะครับ
บอกพี่บอกน้องได้มาหยังมือเนี่ยเออว่าในละนั่งกันละนั่งกันละ
เราเนี่ย
เอานำกันหมด
เออว่า
ไปเอกสั้นเรา
แม่น
นี่ถือโอกาสนะครับปีใหม่ไทยวันนี้เป็นฤดู ไตรมาส อ่าเยี่ยมครูบาอาจารย์นะครับคุณแม่คุณช่วงเด่นดวงและมารดน้ำขอพรนะครับลูกเหมือนผู้เค้นยาบุญเพ่ง นะครับก็ถือโอกาสนี้มาขอพรนำคุณแม่ช่วง
อืมเขาเลิ่น
ของเฮากับพ่อเลิ่นกับอ่าครูบาอาจารย์ของเฮาลูกหลานหมอลำ
อืม
ลูกหลานจักสิเป็นหมอหยังล่ะมาทั้งร้อยเอ็ดกับขอนแก่น
เขา เขาตั้งใจเขารุดเขารุดมาแล้วบัดเขาสิตั้งใหม่
รุ่นมาก ก็ให้ นะครับ มาเยี่ยมคุณแม่นำครับ
เขาคิดฮอดว่าซั่นเขาอยากมายามอยากมาขอพรนำปู่นำย่านำนั่นล่ะ
คุณหอดคิดถึง
สาธุให้ลูก ได้เบิดสุคนอาลูกประนมมือให้ลูกได้เด้อพรสิบสิบประการของปู่ของย่า ได้ นักปานใดก็พายลนลูกพายเส้นหเส้นแกะ สาธุ
โอเค